Hey, hey, hey. I get a bag, no chips. No chips. I get these chips, no dip. No dip. Like we playing poker, she wearing a choker, but she do not give me no love. No lip. Shawty a bad little bitch.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Stumble Guys นะครับผมวันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนผมสามคนอีกแล้วครับผม วันนี้ผมมาเล่นในตัวเชฟกระทะเหล็ก โอเคขอโค้ดหน่อยโค้ด
ห้าเจ็ดเจ็ดสามสองครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดสามสองตอนนี้แชมป์ต้องเป็นของผมบอกเลย
ฮะ
แน่ใจหรือเปล่า
ผมอุตส่าห์ตากแดดตากร้อนตัวดำหน้าดำหมดอะ มันต้องชนะ สีแทบจะเหมือนกับสีหนวดแล้วว่าตอนเนี้ย มา
ขอแบบยากๆเลยไม่ให้ด่านเนี่ยขอยากๆเลย
อุ้ย แต่ชนะผมไปได้ก่อน
อือหือ
อ่า
มั่นใจเหรอ
ผม ผมเล่นไม่เคยแพ้ใครอะ มาดิ โอ้โหย ยังไงครับยังไงครับเข้ามาดิอย่าประตูอย่าเพิ่งปิดเออ มาดิครับ อ่า
มีคนมีมัดมีคนมีมัด
มาดิ มีคนโกงมีคนขี้โกงโอ้ยผมขึ้นไม่ทัน ยังไงครับยังไงครับ
โอ้นัวเกิน
วายุเล่นอะไรครับวายุเล่นตัวอะไรครับ
เล่นจอชาวไร่ครับ
โอ้ย ไม่เล่นแม่งแหละ
โอ้ย
เย็น
ม่อนกายเล่นตัวอะไรครับม่อนกาย
กัน
เล่นนักดับเพลิงไอ้เขียวครับ
โอ้นักดับเพลิง แต่น่าจะแพ้ผมทุกคนแหละ ดูทรงละ
ไอ้กระดูกมีมันนะ
ผมน่าจะที่หนึ่งผมน่าจะที่หนึ่ง แต่ตอนเนี้ยเอาให้ผ่านรอบแรกก่อน
เฮ้ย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 
โอ้โหย
โอ้ตกรอบผมตกรอบ
ก็งั้นๆแหละครับทุกคน
จบแล้ว ไอ้นักดับเพลิงกู
เอา
เออ
ตกรอบไปแล้ว
เอามอนกายตกโลกเหรอ
ไม่ทัน
โอ้ ผมว่าน่าจะอยู่เซนชัยน่าจะอยู่ทางขวา
แพ้ละ
น่าจะอยู่ขวา ผมว่านะ เราต้องร่วมมือกัน เอ้าคุณใช้ชุดอะไรจอชาวไร่เหรอ
ครับผมเล่นจอน
โอ้โหนึกว่าคาวบอย ทำไมเขาไปกันเร็วจัง
นั่นสิ
อ่า
คนตามหลังประมาณสองสามคนเอง
โอ้โห คือถ้วยผมเยอะมากตอนนี้น่าจะเจอคนโหดเยอะ
ด้วยอะไรครับ
ถ้วยทอง
อ๋อ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เอสซ้ายเอสซ้ายซ้ายเอส
ตายใช่ปะ
ซ้ายเออซ้ายซ้าย
ซ้ายเหรอ เอ้ยยังไม่มีใครเข้ายังไม่มีใครเข้าได้อยู่ได้อยู่
ตายที่อะไรอ่ะอ้าว
ไอ้บิ๊กขวาบิ๊กขวา
กลาง
เดี๋ยว
โอ้โหเข้าไปแล้วมีมีคนกบฏนะครับทุกคนมีกบฏ
โอ้
กบฏหลอกเรา
ได้เลย
ในเมื่อผมไม่ได้แชมป์คุณพวกคุณก็ไม่ได้แชมป์
ไม่ได้คุณทำอย่างนั้นไม่ได้
เดี๋ยวคุณก็รู้โอ้โห
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอผมด่านเนี้ย ผมจะไม่ผมจะไม่ผิดพลาดอีกแล้วด่านเนี้ย
ออกได้ไหมอ่ะด่านเนี้ยเบื่อว่ะ
เฮ้ยไม่ได้คุณต้องเป็นคู่แข่งของผมคนอื่นนี่เป็นคู่แข่งผมไม่ได้มีแต่อ่อนๆโอ้โห
จัดไป
จังหวะนี้
โอ้โห
วายุกันเลย
ทำไมพี่แก ทำไมพี่แกวิ่งเร็วกันจังอะ
กูงง
ปิวสองรอบติด
กูแพ้แล้ว
วายุกูปิวสองรอบติดเลย
ทำไมพี่แกวิ่งเร็วกันจังอะ
บอลบิ๊กว่าไงบอลบิ๊กกระโดดไปโดนลูกบอลไหมไม่โดนโหลบไปหนึ่งจังหวะ อืม
เอาเดี๋ยวครับ
เรียบร้อยน่าจะ
เอาเดี๋ยวครับ ยังไงครับ โอ้โห
เรียบร้อย
สิงโตเหรอสิงโตเหรอเข้ามาดิครับสิงโตเหรอ สิงโตตามผมมาเหรอ บอกแล้วผมทำงานหนักหน้าดำหน้าแดง เรื่องแค่แน่กล้วย
ด่านนี้แหละ
อันนี้แหละ
กูแพ้แล้วเพื่อน
ๆทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้ ดู ดูเซียนก็มาครับ โอ้โหคุณจะถลายทำไมอะเชฟมึงลุกก่อนเพื่อน
ลุกดิ
เออ โอ้โหผมเซียนด่านนี้ผมเซียน
โอ้ กูแบนแล้ว
เอาดิครับโอ้โหที่ผ่านมาผมอ่อนให้งั้นแหละ
ผมน่าจะตกรอบอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยต้องเข้าพร้อมกัน เร็วๆพวกคุณมากันเร็วๆดิครับ
โอ้ ไอ้เหี้ย
ผมเข้าก่อนละกันเร็ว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  เร็วเร็ว
มาแล้วผมมาแล้ว
เอสเร็วเอสเอสเร็วมอนเร็ว ไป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 เฮ้ยทำไมมอนหน้าเขียวทำไมมอนหน้าเขียว
มาแล้ว ดักดักมัน ผมจะเป็นเดอะฮัก
โอ้โห นึกนึกว่าเมาเมาด่านหน้าเขียว ยังไงครับโอ้โหหลุดไปแล้วครับไหนครับวายุอยู่ไหนครับวายุอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ เข้าแล้วครับ
โอ้โหเข้าแล้ว
โอ้โห
สามคนสามคนเอาตกกันหมดเลยทำไมพวกคุณไม่กระโดดกันผมงง เอ้ยเอาเรื่องเอา
โอ้
A few moments later.
ต่อไปรอบสิบหกคนเฮ้ยต่อไปรอบแปดคน
อ่
โอ้โห
โอ้โห
าเอาอีกแล้วใครอยู่สี
ย
ด่านนี้
ไหนจ๊ะ อยู่สีไหนกันจ๊ะ
น้ำเงินน้ำเงินเอ้ยเหลืองเหลือง
น้ำเงิน
น้ำเงิน
อยู่เหลืองอีกแล้ว
น้ำเงิน
ผมรู้แล้วว่าใครจะตกรอบ
พวกคุณจะลุมผมเหรอพวกคุณจะลุมผมเหรอพวกคุณจะลุมผมเหรอ
ไอ้เชฟ
พวกคุณจะลุมผมเหรอ
ไอ้เชฟ เชฟว่าไงอะครับ
คุณจะลุมผมเหรอ
ไอ้บอลบิ๊กเอ้ยเฮ้ยเอสไปเร็ว
พวกคุณจะลุมผมเหรอ
เอส โอ้สู้ไม่ได้ยังไงเอสไปเอสไป
คุณจะลุมผมทำไม
กูไปเองกูกูบุกเองเพื่อน
ไปอ่ะ
มึงมึงอยู่ไว้มึงอยู่ไว้สามลูกสามลูก
เชฟว่า
คุณจะลุมผมเหรอโอ้โห
เชฟว่า
ปล่อยเขาไปหนึ่ง
อะไรครับเนี่ย
นี่
อะไรครับเนี่ย
ไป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 เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเข้าอีกลูก
เตะออกเตะออก
เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว
เอ้ยเข้าสวยสวยโอ้ยตกรอบ
เตะออก เตะออก เตะออก
ไม่ใช่ตก ตกโกเรียบร้อยสองหนึ่งครับจังหวะนี้ยังไงยังไงสีเหลืองว่าไงสีเหลือง
เตะออกโอ้โห เฮ้ยสามลูกแล้วสามลูกแล้ว
เออ
เรียบร้อยลูกที่สี่
ทีมทีม
สี่ไปแล้ว
มึงพิการทางสมองก็เปล่าเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
ยังไงอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผมทรยศทีมเรียบร้อยเข้าไปอีกหนึ่งลูกอ่าลูกนี้เป็นของผม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
เข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกหนึ่งลูกเข้าอีกหนึ่งลูก
เออ เออ
อะไรครับเนี่ย
คุณช้าไปคุณบิ๊ก
โอ้
ยี่สิบสองวิยี่สิบสองวิเออ
อะไรครับเนี่ย
เอสเอสเอสกันกัน
โอ้โอ้ผมตกโกผมผมมีทีมหรือเปล่าเนี่ยผมได้คนเดียวเหรอ
สวยสวย
เฮ้ยเข้าไปแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ห้าสองห้าสอง
พวกคุณไม่ โอ้พวกคุณทำอะไรของพวกคุณเนี่ย
เออ
เฮ้ยเอสเอส
ผมงง
โอ้ช
เรียบ
โอ้โ
นะว่ะ
ร้อย
ห
โอ
มีคนตกร้อบอีกแล้ว
ย
ผมออกแหละ
จุกจุก
ผมไม่เล่นแม่งแหละ
โอ้
ทำอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้
ผมงง
แพ้อะไร
ผมว่าผมก็น่าจะแพ้ดูจากรูปแล้ว
เหมือนผมเป็นเด็กอนุบาลอะเมื่อกี้
คุณเอสคุณจะชนผมทำไม
อุ้ยอุ้ยเราไปดู
อุ้ยอุ้ย
วายุกันดีกว่าครับ
โอ้โอ้โอ้
นี่คนนี้คนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้
ผมโดนสับ
คนนี้แชมป์ประเทศไทยครับคนนี้แชมป์ประเทศไทยว่าไงครับโอ้โหมาแล้วครับหลบ
อี
โอ
เสาหนึ่ง้เสาสองหลบไปแล้วครับโอ้โหหลบทุกเสาโอ้โหเอาเรื่องครับโอ้โหดูครับไม่ธรรมดาครับคนนี้อืมยังไงครับโอ้โหว่าไงครับทันไหมครับทันไหมครับโอ้โหยังเสียดเรียบร้อย
โอ้ยติด
เอ้ยเรียบร้อยครับยังไงครับโดดไปครับโอ้โหเขาเขาจะใช้เรียบร้อย
เป็นไงอ่ะ
โอ้โหโดดติดก็
เอาเรื่องครับคนนี้
ก็เปลี่ยนเลย
โหดเกินครับคนนี้โหดเกิน
จอจอไล่ก็มีดีเหมือนกัน
อืม
ด่านต่อไปผมชนะแน่ทุกคนคอยดู
ต้องมีตัวเปิดแบบนี้ต้อง
ด่านนี้
ซ้ายซ้ายซ้าย
ผม
ซ้ายเพื่อน
ผมกลาง
ทางเดินปริศนา
ผมกลาง
ทางเดินปริศนา
ซ้ายซ้าย
ซ้ายเอาเดี๋ยวครับซ้าย
เป็นไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ผมตัวเปิดประจำจังอำเภอผมตัวเปิดประจำอำเภอโอ้โห
โอ้โหกูกูจะเตา
เอาเดี๋ยวครับโดดโดดนี่
เอา
นี่อ่ะโอ้โห มอนมอนกายจะตกด้วยกันเลย อืม
อืม
ทุกคนโอ้โหผมกระเด็นอุ้ยผมรอด
มีคนต่อยเหรอ
ผมเปิดไปแล้วสองช่อง
ซ้าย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  โอ้โห ผมแพ้แล้ว
ผม ผมตกรอบผมตกรอบ
ผมเปิดผมเปิดให้โอ้โหผมแพ้รอบแรกผมแพ้แล้วทุกคน
ไปแล้ว
โคตรเอาเลย ตามตามตามสบายเลยครับทุกคน ผมแพ้แล้วเฮ้ยยังได้
มาแล้วทันทันทันคนสุดท้าย
โอ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โหผมทัน
ฟ้ามีตาว่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วผม
จำไว้นะครับด่านเนี้ยใครเป็นคนเปิดแพ้เสมอ มาต่อไปรอบแปดคน
ผมเกลียดด่านนี้
โอ้โห
พวกคุณก็โหดกันเกินพวกคุณอ่ะ โหดกันเกิน
ผมขอร้องผมจะไม่โดนอะไร
ผมไปขวาละกัน
ใครไปกระโดดข้ามหัวไปวะ เฮ้ยอย่าไปทางนั้น
แต่ผมไม่ทำกับข้าวให้พวกคุณกินนะถ้าพวกคุณชนะผมอะผมไม่ทำกับข้าวให้กินนะ
ผมไม่ดับไฟตอนไฟไหม้ให้นะ
ได้จอนว่าไงจอนคุณทำอะไร
คุณ คุณจะทำกับข้าวได้ไงคุณ คุณไม่มีข้าวอ่ะไอ้หวยเอ้ย
ตก แพ้
คุณจะทำกับข้าวได้ไงคุณ คุณไม่มีข้าวอ่ะไอ้หวยเอ้ย
ตก แพ้ ผมน่าจะแพ้แล้วล่ะ
อุ้ย หัวแตก ดังตุบเลย
โอ้ย
ผมรอดผมรอด
ว่าไงครับทุกคน
ผมรอดแล้ว
ว่าไงทุกคนว่าไง
กูแพ้แล้ว
ผมไปทำกับข้าวให้พวกคุณกินนะ
ผม ผมไม่ข้ามผมตกผมผมแพ้
ทุกคนต้องเข้าไม่ได้ทุกคนต้อง เอา
ผมตกอีกแล้วเรียบร้อยผมน่าจะเดส
เราจะมารอดูว่าใครจะเป็นคนเข้าก่อนนะทุกคน
เฮ้ยกูลื่น ไอ้เหี้ย
ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม หลังจากช่วงนี้ไปเสียงจะหายนะครับทุกคนผมก็ก็เลยต้องมาตั้งภาคใหม่นะครับทุกคน อยู่ดีๆโปรแกรมอัดมันก็จะ error นะครับผมโปรแกรมอัดเสียงใน Discord มัน error ไปนะครับทุกคน สำหรับชิงรอบที่หนึ่งนะครับเราก็จะมาเจอกันในด่าน ปืนใหญ่มหาปลัยนะครับทุกคน เราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นใครจะเป็นผู้ชนะนะครับทุกคน ผมออกเดินมานะครับ ออกพุ่งมาเป็นคนที่เป็นคนแรกนะครับ ตอนนี้ ออกมาพุ่งเป็นคนแรกนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ผมจะกระโดดเข้าช่องแคบ แต่มันติดบั๊กครับตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมครับว่าฟายูตาตามหลังผมมา ผมมาพลาดตรงนี้ครับ โอ้โห โดนซัดเข้าไปเต็มๆ วายุก็ได้แซงผมไปนะครับ ทุกคน ไปครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตามหลังเขาไปนะครับทุกคน โอ้โห ยังไงครับ ตอนนี้ ยังไงครับ โอ้โห เนี่ยครับ มันกระเด้ง กระเด้งมาบังหน้าผม ผมก็เลย โอ้โหกระโดดพลาด ก็เลยทำให้แพ้วายุเข้าไปนะครับโอ้ยอมยอม ผมพลาดเองครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับทุกคน